เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจการใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า อย่ายอมแพ้กับชีวิต ครั้งหนึ่ง มีกบอยู่สองตัวเป็นพี่น้องที่รักกัน ทุกเช้ากบทั้งสองจะต้องออกมานั่งชมความงดงามของบรรยากาศรอบๆโรงรีดนม นี่แหละ ฉันชักจะหลงที่นี่เข้าแล้วจริงๆล่ะ กบผู้น้องตอบออกไปด้วยหน้าตาที่เบิกบาน เหมือนตกหลุมรักกบตัวเมีย แต่ไม่ใช่ มันคือทุ่งข้าวที่เขียวชอุ่มรอบโรงรีดนมต่างหาก อยากเข้าไปในโรงรีดนมจัง ไม่ได้นะ ในนั้นเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง อย่าแม้แต่จะคิดนะ กบพี่เตือนสติกบน้องให้ระวังตัว เช้าวันหนึ่ง กบทั้งสองต่างกระโดดโลดเต้นอยู่บนพื้นหน้าโรงรีดนม พอเจ้าของโรงรีดนมมาเห็นเข้า ก็วิ่งไปหยิบไม้กวาดด้ามยาวเพื่อมาขับไล่เจ้ากบสองตัวอย่างไม่รอช้า ออกไปนะเจ้ากบสกปรก น่ารังเกียจจริงๆ หยุดกระโดดเดี๋ยวนี้ ถ้ากระโดดลงไปในถังนมที่ฉันเพิ่งรีดมาแล้วนะ น่าดูเลย เจ้าของโรงรีดนมขู่เสียงดัง อารมณ์หงุดหงิด และด้วยความตกใจของเจ้ากบทั้งสอง พวกมันก็หาที่ซ่อนตัวอย่างไม่คิดชีวิต เพื่อไปให้พ้นด้ามไม้กวาดของผู้ที่กำลังโกรธเกรี้ยว มาหลบตรงนี้กันเร็ว กบน้องร้องบอกกบพี่ น้องว่าที่นี่ละไม่มีใครหาเราเจอแน่ จากนั้นเจ้ากบสองพี่น้องก็กระโดดไปตรงมุมของโรงรีดนมทันที เร็วที่สุดเท่าที่ขาเล็กๆจะพามันไปได้ ไวกว่านี้ ยาวกว่านี้ ขาอย่าเพิ่งหมดแรงนะ กบพี่คิดในใจ ถ้าหมดแรงไป น้องเราต้องลำบากแน่ ใครจะคอยดูแล พี่กระโดดให้สูงที่สุดเลยนะพี่ กบน้องตะโกนบอก เฮ้ย ไม่เคยกระโดดสูงแบบนี้มาก่อนเลย กบพี่พึมพำก่อนตัดสินใจกระโดดให้สูงที่สุดในชีวิต แล้วเจ้ากบทั้งสองก็ทิ้งตัวลงในถังประหลาด นี่มันอะไรกันเนี่ย กบน้องโวยวายลั่น แย่แล้ว นี่เราตกลงมาในถังครีมที่เพิ่งถูกเทออกมาจากถังนมที่รีดมาสดๆแน่ๆ กบพี่คาดเดา ตายแล้ว กบน้องร้องดังขึ้นอีก พร้อมกับน้ำตาที่ไหลปนกับครีมที่ตัวเองกำลังดำผุดดำว่ายอยู่ เราต้องรอด เราต้องรอด น้องรัก ว่ายไปเรื่อยๆ อย่าหยุดว่ายนะ กบพี่บอกด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่น มันจะมีทางออกเหรอพี่ กบน้องร้องไห้ต่อไป ถึงยังไงมันก็ต้องมีทางออกจนได้แหละ ว่ายต่อไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราก็คิดกันออก กบพี่ยืนยัน เวลาผ่านไป กบพี่กบน้องก็ยังว่ายต่อไปไม่หยุด แต่กบน้องก็บ่นไม่หยุดเช่นกัน น้องเหนื่อยแล้ว ยิ่งว่ายน้องก็ยิ่งไม่มีแรงเหลือที่จะว่ายต่อไป ถึงว่ายไปก็ไม่มีประโยชน์นะพี่ กบน้องคร่ำครวญ อีกอย่างหนึ่งมันทั้งเหนียวทั้งข้นเกินกว่าจะว่ายได้แล้ว แล้วมันก็เบาบางเกินกว่าจะเดินได้ แถมยังลื่นเกินกว่าจะคลานได้ เราต้องตายแน่ๆ ไม่มีทางรอดชีวิตได้หรอก เราออกไปจากที่นี่ไม่ได้แน่ๆ พี่บอกแล้วไงให้ว่ายต่อไป อย่าหยุด ว่ายต่อไป เวลาผ่านไป กบน้องหมดสิ้นกำลังใจ ในที่สุดร่างของมันก็เกือบจมลง กบพี่เห็นเข้าจึงตรงเข้าไปอย่างช้าๆเพื่อช่วยน้องของตน แม้จะเข้าไปช้าแต่ก็ทันเวลาที่จะคว้าขาของน้องไว้ได้ ท่ามกลางอากาศยามค่ำคืนที่หนาวเหน็บ กบตัวพี่ก็แบกกบน้องว่ายต่อไปไม่หยุด ตัวมันเองก็คิดอยากจะทิ้งตัวให้จมลงก้นถังเหมือนกัน แต่ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันยังคงมุ่งหน้าว่ายต่อไป ในที่สุดพระอาทิตย์ก็ขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้งหนึ่ง เช้าวันใหม่แล้ว แสงแรกส่องเข้ามาทางหน้าโรงรีดนม กระทบกับถังรีดนมที่บรรจุกบพี่กบน้องอยู่ ในขณะเดียวกันนั้นเอง เจ้ากบผู้พี่ ผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ ก็ก้มลง มองดูครีมที่ตัวเองกับน้องตกลงไป น้ำตาของมันไหลออกมาด้วยความเหนื่อยและสงสารกบผู้น้องที่อยู่บนหลังของมัน แต่แล้วมันก็ต้องประหลาดใจอย่างยิ่ง เมื่อได้พบว่า ขณะนี้มันและน้องของมันกำลังยืนอยู่บนยอดภูเขาของเนย ยอดภูเขาเนยเล็กๆที่อยู่ในถังสแตนเลส ยอดภูเขาเนยที่เจ้ากบเป็นผู้สร้างให้เกิดขึ้น จากการว่ายวนไปเรื่อยๆ จากการที่มันไม่เคยหยุดที่จะยอมแพ้ ไม่มีใครจะยังรู้ได้ว่า ท้ายที่สุดชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร จะประสบกับชะตากรรมแบบไหน จะพบเจอกับเรื่องราวอันใดบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำให้ชีวิตนี้ได้ในทุกๆวันก็คือ การไม่ปล่อยให้ตัวเองยอมแพ้กับชีวิต ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้เราทุกคนมีกำลังใจ มีพลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ